สวัสดีค่ะ พบกับครูปุ้ยชิมกินเที่ยวทัวร์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีคน request มาให้ครูปุ้ยนะคะ ให้ไปทานอาหารอีสานนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากที่สุดในอำเภอบางคล้าเลยนะคะ ชื่อร้านว่าแซ่บอีหลี มันจะแซ่บอีหลีแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็ตามหาร้านแซ่บอีหลีจนเจอแล้วนะคะคุณผู้ชม ร้านแซ่บอีหลีนะคะ อยู่หลังวัดโพบางคล้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมมีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้หิวแล้วนะคะ ขอเวลาไปสั่งก่อนนะคะ พี่คะ signature ของทางร้านนะคะ มีเมนูอะไรบ้างคะ เมนูแนะนำอะค่ะ
มีไก่ย่างคอหมูย่างค่ะแล้วก็ตำข้าวโพดค่ะ
ไก่ย่าง คอหมูย่าง แล้วก็ตำข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่คนที่มาทานเนี่ยที่เขาสั่งเยอะมากที่สุดคือจะเป็นเมนูอะไรคะ
เป็นไก่ย่างตำปูปลาร้าค่ะ
ไก่ย่างตำปูปลาร้าโอเคค่ะงั้นเอาไก่ย่างตำปูปลาร้าตำข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เอ่อคนมาทานเยอะช่วงไหน
จะเป็นช่วงตอนเที่ยงค่ะ
ตอนเที่ยงแล้วทางร้านนี้เปิดทุกวันเลยไหมคะ
ค่ะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตั้งแต่เวลากี่โมงคะพี่
เก้าโมงครึ่งค่ะถึงห้าโมงเย็น
เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวลองเอาเมนูที่สั่งเนี่ยลองทานก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ปลาร้ากุ้งสุกสองจาน ใช่ค่ะ เอาข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม เป็นไงบ้างคะรสชาติอาหาร
อร่อยมากเลยค่ะ
เรามาทานที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
อ๋อ มาบ่อยใช่ไหมคะ แล้วมาที่นี่เมนูที่จะต้องสั่งประจำเลยคือเมนูอะไรคะ
ตำไหลบัวกุ้งสุกค่ะ
ตำไหลบัวกุ้งสุก
กับ ตำหมูยอค่ะ
กับตำหมูยอ เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็ต้องสั่งสองเมนูนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก่อนที่เราจะไปชิมความแซ่บของอาหารนะคะ เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวเองกับทางช่องเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อชนทิชานะคะ อ่อนพุทธา ชื่อเล่นว่าปาค่ะ เป็นเจ้าของร้านแซ่บอีหลีวัดโพค่ะ อยู่ที่อำเภอบางคล้านะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ในย่านนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านแซ่บอีหลีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแล้วอาหารทุกอย่างในร้านเนี่ยพี่เป็นคนทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
แล้ว signature เด็ดๆของที่นี่เลยที่ทุกคนมาต้องสั่งคืออะไรคะ
ก็จะเป็นไก่ย่างค่ะ แล้วก็ตำปูปลาร้าค่ะ
ไก่ย่างอ่านี่นะคะนี่เป็นไก่ย่างของเรา
อ่า
คุณผู้ชมดูสิคะ แห้งมากเลยนะคะ
เราพยายามจะย่างให้กระดูกสุกที่สุดเลยค่ะ ค่ะ
อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตำปูปลาร้าปูปลาร้านะ
ปูปลาร้าค่ะ
ขออนุญาตลองชิมนะคะนะชิมน้ำปลาร้าเนาะ อือหือน้ำปลาร้านัวมากเลยค่ะ อันนี้พี่ต้มเองไหมคะ
ต้มเองค่ะ ปรุงเองค่ะ
อืมก็คือ เด็ดของทางร้านก็คือน้ำปลาร้าเราต้มเองนะคะทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็จะใช้อ่าน้ำปลาร้าที่
เป็นขวด
เป็นขวดอืมเรียกได้ว่าอันเนี้ยเด็ดของทางร้านคุณผู้ชมแซ่บมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใครมาที่นี่ก็จะต้องสั่งก็คือ
คอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
ค่ะ คอหมูย่าง
มันมีความพิเศษยังไงคะพี่ อันเนี้ย็
ก ก็คือว่ามันจะนุ่มนะคะ
อืม
ค่ะ และที่ร้านนี่คือจะ จะไม่เอามันล้วนค่ะ
อืม
จะเป็น เอ่อ ไม่มันครึ่งหนึ่ง มันครึ่งหนึ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะทานแบบไหน
อืม
แต่ถ้าใครจะทานมันไม่ทะ ไม่มันก็ สั่งได้ค่ะ
อืม น้ำจิ้มเด็ดมากเลยค่ะ อันนี้ สูตรลับของทางร้านเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเป็นน้ำจิ้มมะขาม
อืม น้ำจิ้มมะขาม อันนี้พี่เคี่ยวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม เรียกได้ว่าถ้าใครมาที่นี่ไม่สั่งเมนูไก่ย่างกับคอหมูย่างถือว่าพลาดมากเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้แอบเห็นเมนูที่น้องเอามาเสิร์ฟใหม่ อันนี้คือเมนูอะไรคะพี่
ตำไหลบัวค่ะ อันนี้จะเป็นไหลบัวกุ้งสุกค่ะ
ตำไหลบัว ไหลบัว
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าเป็นกุ้งสดหรือกุ้งสุก
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ ระหว่างไหลบัวกับสายบัวเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันแตกต่างไงคะพี่
ก็คือว่าถ้าเป็นสายบัวมันจะเป็นสีม่วงๆ แต่ถ้าเป็นถ้าให้เปรียบเทียบแล้วเป็นไหลบัวมันจะกรอบมากกว่าค่ะ
อืม อืม ขออนุญาตลองชิมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ไหลบัวนะคะ ไม่ใช่สายบัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาที่ร้านอย่าสั่งผิดนะคะตำสายบัวไม่มีนะคะคุณผู้ชมมีแต่ตำไหลบัวเท่านั้นนะคะ อืมกรอบมากเลยค่ะ อืม อันนี้เป็นกุ้งสุก
กุ้งสุกค่ะ
ถ้าเป็นกุ้งสดก็คือจะไม่ลวกใช่ไหมคะ
ไม่ลวกเลยค่ะ
อืม
เพราะถ้าลูกค้าบางบางท่านจะไม่ทานสดค่ะ ก็จะสั่งเอาเป็นสุกค่ะ
อืม ถ้าจะมาที่นี่ต้องมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็คือร้านเปิดเก้าโมงครึ่งค่ะ
ร้าน
เก้าโมงครึ่งแล้วก็ปิดห้าโมงเย็นแต่บางวันก็ไม่ถึงค่ะ
ร้านเปิดเก้าโมงครึ่ง ปิดห้าโมง
ส่วนมากถ้าจะเป็นวันอาทิตย์ ส่วนมากจะสี่โมงก็ปิดแล้ว
อืม
เพราะว่าของเราหมดค่ะ
แล้วมีบริการส่งถึงที่ไหมคะพี่
มีรับของ ไลน์ แมน อยู่ <chuckles> มีไลน์แมน
อ๋อมีไลน์แมน
ค่ะ
ด้วยคุณผู้ชมอืมก็เพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ <chuckles> สั่งไลน์
ถ้า
แมน ได้เลยค่ะ
ถ้าอยู่บ้านอยากทานก็สั่ง
ค่ะ
ไลน์ แมน นะคะ คือก็จะมี ไลน์แมน มารับแล้วก็ไปเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าถ้าสมมติว่ามีคุณผู้ชมชมทางเพจแล้ว มาชิมที่ร้านทางร้านมีส่วนลดให้ไหมคะ
มีค่ะ
มีส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะคุณผู้ชมถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถววัดโพบางคล้านะคะแล้วก็แวะที่ร้านแซ่บอีหลีนี่นะคะบอกว่ามาจากเพจครูปุ้ยชิมกินเที่ยวทัวร์นะคะทางร้านมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตให้พี่ฝากร้านกับทางช่องได้เลยค่ะ
ร้านแซ่บอีหลีหลังวัดโพค่ะ หรือลูกค้าจะโทรจองโต๊ะก่อน หรือจะสั่งไปทานที่บ้านนะคะ เบอร์โทรเลยค่ะ ศูนย์แปดหก หนึ่งห้าสอง สามสองห้าห้า ค่ะ ถ้าเผื่อว่ามาช่วงเที่ยง แล้วบางทีอาจจะรอนานนะคะ <laughs> เพราะลูกค้าเราช่วงเที่ยงๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะก็ต้องขอตัวไปแซ่บกับอาหารรสเด็ดของทางร้านก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเมนูแรกเลยนะคะตำปูปลาร้า เขาบอกว่าอันนี้เด็ดของทางร้านเลยนะคะตำปูปลาร้าเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเขาปรุงเองต้มเองนะคะ อือหือ เด็ดจริงค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยมาก ปกติแล้วครูปุ้ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทานปลาร้านะคะแต่ว่าพอได้ลองชิมรสชาติน้ำปลาร้าของที่นี่นะคะต้องบอกว่าอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอลองเมนูนี้ อันนี้น่าจะเป็น ตำข้าวโพดไข่เค็ม อืม ข้าวโพดหวานมากเลยค่ะ หวานรสชาติกำลังดีนะคะต้องกินคู่กับไข่เค็ม อืม อร่อยมากค่ะ อันนี้ คอหมู อืม น้ำมะขามเปียกเขาเคี่ยวเองเลยนะคะ หมูนุ่มมากเลยนะคะ อ่าเมื่อกี้นี้ เจ้าของร้านบอกว่ามีทั้งมันกับไม่มันนะคะตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่มันนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นส่วนที่มัน แต่มันของเขาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ดูเลยนะคะ เป็นมันชนิดที่บางมากเลยนะคะแทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่ามันเป็นส่วนที่มันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ลดความอ้วนไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะอ้วนนะคะเพราะมันน้อยมากค่ะ อร่อยค่ะอร่อย อันนี้นะคะตำไหลบัวนะคะไม่ใช่ตำสายบัวนะคะ โอ้โห อิ่มแป้เลยค่ะคุณผู้ชม แซ่บ เผ็ดมากเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมสมชื่อร้านแซ่บอีหลีเลยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนแถวบางคล้านะคะ คุณผู้ชมสามารถแวะมาได้ที่ร้านแซ่บอีหลีนะคะ อยู่ตรงหลังวัดโพบางคล้านี่เองค่ะ ใกล้ๆนี่เองนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากเพจของครูปุ้ยนะคะ มีส่วนลดให้คุณผู้ชมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูปุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับครูปุ้ยด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าคุณผู้ชมอยากให้เราไปชิมไปกินไปเที่ยวไปทัวร์ที่ไหน สามารถคอมเมนต์ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วครูปุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปชิมไปกินไปเที่ยวไปทัวร์ตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ